สวัสดีครับ มาดูผลงาน วันนี้นะครับ วันนี้พาเยอะหน่อยนะครับ แหวกม่านปีห้าสามนะครับ หลวงพ่อกวย เนื้อผง ผสมมวลสารเก่านะครับ ปีห้าสาม ด้านหน้าเป็นแหวกม่านนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ นี่พระสวย จมูกโด่งนะ พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะ เอาพันสองร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาท ศิวลีแรงคูปีหกศูนย์นะครับ สามร้อยห้าสิบ ศิวลีแรงคูปีหกศูนย์ เอาสามร้อยห้าสิบบาท นี่พร้อมกล่อง เดี๋ยวให้ดูหลัง นี่ด้านหลังนะฮะ เนื้อหอมมากเลยครับ มีเลข run number นะฮะ สองเก้าหกห้า นะดูไม่ผิด <coughs> หลวงพ่อยาวัดคอย สองสี่เก้าสี่ หลวงพ่อเชย สองสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้เหรียญเก่า สองสี่ ยุคสองสี่ หลวงพ่อยาวัดคอย สองสี่เก้าสี่ เอาพันหนึ่งแล้วกันนะ เหรียญสองสี่แท้นะครับ เอาพันหนึ่ง หน้ายักษ์หลวงพ่อรวย พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับ เหรียญหน้ายักษ์หลวงพ่อรวย พีคๆนี่ต้องมีตกเกือบสามพันนะครับ ต่อโค้ดอุ องค์นี้สภาพสวยนะครับ พระ ผิวออก มันปูนะ เอานี้เอาพันห้าแล้วกันพี่ ขอหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ปีห้าสี่กฐินปีห้าสี่ หน้ายักษ์นะเหรียญหน้ายักษ์ พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะ เอาพันห้าร้อยบาท หลวงพ่อเท่า ขาตุ่มนิยมนะครับ เลี่ยมทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลวงพ่อเท่า เท้าตุ่มนะ เท้าตุ่มนี่คือ บริเวณเท้าจะเป็น กลมๆนะครับ เหมือนหัวไม้ขีดนะครับ ถ้าเป็นเท้าแหลมก็จะไม่มีตุ่ม จะเป็นแหลม จะไม่มีตุ่มนะ มีเท้าตุ่ม เท้า แหลมนะครับ หลวงพ่อเท่าปีหนึ่งเก้านะ พ่อกวยเสก เลี่ยมทองเก้าสิบนะ เอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาท รับประกันทองแท้นะครับ คำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับคำหมากคำข้าวคำหมากสีชมพูนะครับ คำหมาก หน้าตาติดชัดสวยงามนะครับ อืม คำหมากคำหมากเอาพันแปดร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยบาทสภาพสวยนะครับ คำหมาก หลวงพ่อโตวัดบ้านเชี่ยนรุ่นแรกนะครับสายเหนียว หลวงพ่อโตวัดบ้านเชี่ยนไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่าเนาะถ้า ใครรู้จัก ก็เอา เอาพันสองแล้วกันหนึ่งพันสองร้อยบาท มีประสบการณ์เยอะประสบการณ์สูงนะพระประสบการณ์ของจังหวัดชัยนาทนะครับหลวงพ่อโตวัดบ้านเชียน เอาพันสอง หลวงพ่อดัดรุ่นแรกวัดท่าโบสถ์อันนี้ก็พระชัยนาทนะครับประสบการณ์ เหมือนกันนะอันนี้เอาเอาแปดร้อยบาทแล้วกัน พอสวยนะพระเขาใช้จริงๆหลวงพ่อชมรุ่นแรกเนี่ยเอาหกร้อยบาทสวยๆเคยขายถึงได้ถึงหลักหมื่นนะครับ เนี่ยหกร้อยบาทหลวงพ่อชมวัดตลุก แพรใส่ลุงสองพันนะครับเอาเจ็ดร้อยบาท สมเด็จแพรใส่ลุงสองพันเอาเจ็ดร้อยบาท แพรใส่ลุง พระพุทธมิ่ง มงคลนะครับเขากงปีหนึ่งหนึ่ง เอาหกร้อยบาท เหรียญเขากงปีหนึ่งหนึ่งเอาหกร้อยบาทอันนี้เราจะนำปลุกเสกนะครับในหลวง เททองหล่อ ในหลวงรอเก้านะครับ เททองหล่อนะ อันนี้เป็น อะไรนะ องค์นี้เป็น เขาเรียกอะไรนะลืมไปแกะ พิรอดแขน พิรอดแขนนะครับ ให้ดูความมันนะ ลงรัก รักแห้งนะรักแห้งเก่า พระมีอายุนะครับ แต่ไม่รู้ที่นะ พิรอดแขน รักมันๆเลย เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท เครื่องรางนะพิรอดแขน หนองตะแก้วปีห้าสามหลังหนุมานนะครับกระไหลทองนิยมเอาเก้าร้อยบาทนะครับเอาเก้าร้อยบาทกระไหลทอง หนองตะแก้ว ปีห้าสามเลี่ยมกันน้ำแล้วเอาเก้าร้อยบาท หลวงปู่บุตรดารุ่นแรก หลวงปู่บุตรดารุ่นแรกเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ สวยๆแพงนะ ตรงนี้ก็สภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สวยๆ สองพัน กว่านะครับ อันนี้เอาพันหนึ่ง สภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอา หนึ่งพัน บาท หลวงพ่อสำเภาปีหนึ่งเก้าเนื้อนวะนะครับ อันนี้เป็นนวะนะ นวะมี ใน เอ่อ พระที่หลวงพ่อกวยไปเสกนอกวัดนะ อันนี้ลงหนังสือนะครับ ลงหนังสือปีหนึ่งเก้าหลวงพ่อกวยมานะครับ ประวัติมาชัดเจนนะครับ มาปลุกเสกรุ่นนี้นะ อันนี้เนื้อนวะ เอาพันหนึ่งนะ เนื้อนวะ หนูจะจะออกเป็นดำเข้มนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะ เนื้อทองแดงสภาพสวย ผิวลุ้งนะ ผิวออกลุ้ง อันนี้เอาเจ็ดร้อยบาท ทองแดงเจ็ดร้อยฮะ นวะพันหนึ่ง หกสี่กระไหลทองพร้อมกล่องกำมะหยี่นะครับ หกสี่กระไหลทอง สภาพสวยนะ อันนี้เอาพันห้าร้อยบาท หกสี่กระไหลทองเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะ กล่อง กล่องสภาพดีนะครับ ไม่มี เสียนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยบาท เนื้อเงินปีหกสี่ เอาสามพันสองร้อยบาทนะครับ ปกติ ถ้าไม่นั่นเนี่ยเอาสามพันห้านะ อันนี้ พระมี หลุมที่จมูกนิดนึงนะ เป็นที่บล็อกนะครับ เป็นที่บล็อก นะเป็นที่บล็อกนะ จมูกไม่เต็มนะครับ จมูกไม่เต็ม เอาสามพันสองแล้วกันนะ ขอไวๆเลย ถ้าสวยๆเนี่ยขายสามพันห้านะครับ นี่ก็ สภาพพระไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าเป็นที่บล็อก จมูกตรง ตรงดั้งนะ ดั้งนะ เป็นหลุมนิดนึงนะ เกิดจากบล็อกนะครับ มีหลายเหรียญนะครับที่เป็นสภาพนี้นะ อันนี้เอาสามพันสองนะกัน เนื้อเงิน สามพันสอง กระไหลทองพ่นทรายปีหกห้านะ หลังหนุมานนะครับ อันนี้เอาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ตอนนี้หลังยันขึ้นไปสามพันแล้วนะ กระไหลทองหนุมานนะ อันนี้เอาพันเจ็ดร้อยบาท ถ้าเป็นกระไหลทองหลังยันสามพันก็ยังหาพระไม่ได้นะครับ ไม่มีพระ ไม่มีคนขาย หาไม่ได้ สภาพกล่องนี่คือแหนบไอ ตัวปริ้นหายไปนะครับ ต้องไปหาปริ้นมาใส่เองนะ แต่สภาพกล่องใช้ได้ปกตินะฮะ แต่ต้องไปหา ปริ้นกลางเนี่ยเอามาใส่ ถึงจะใช้ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมให้ไปทั้งอย่างนี้นะพี่ลองไปหากล่อง รุ่นไหนก็ได้นะ ที่มีกล่องเก่านะ เอาปริ้นเข้ามาใส่ นะเอาพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ตอนนี้กำลังราคา ขึ้นต่อเนื่องนะ กระไหลทองพ่นทรายหกห้าเนี่ยหากัน ไม่ได้แล้วนะครับ ใคร สนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับ A C A L L V E T E นะครับ หรือ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด แล้วก็ฝาก เอ่อกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ